แต่ว่าระหว่างทางเราจะแวะดูชมหมู่บ้าน
ชมหมู่บ้านดั้งเดิมใช่ไหมเห็นพ่อเขาสานแล้วอยู่ก็เลยลงมาทำมันใหญ่มันใหญ่จังนึกว่าสานใส่หมูบรรยากาศแบบบ้านๆเลยครับเรียบง่ายครับกินข้าวก็แบบนี้เลยอ๋อ
มาสปืดไหม
อ๋อเบิ่งหน่อยเด้ออ๋อต้มหน่อเนาะที่จะมาทุกบ้านเลย
เออ ไป แต่เลยพวกเราหลายใจ
ใจเดียว
เป็นรถคันแรกของเมืองไทยเนาะที่มาเนาะ
นี่ มวด
7171
แทงหวย
นครปฐม
วินโดว์
ครับผม
ทักทายก่อนจะไปไหนทักทายก่อน
โอ้วันนี้เราจะไปหมู่บ้านสบแจ่มแต่ว่าระหว่างทางเราจะแวะดูชมหมู่บ้านดั้งเดิมก็คือหมู่บ้านไตลื้อ
ชมหมู่บ้านดั้งเดิมใช่ไหม อันนี้เธออยู่เป็นบ้านไหนเนี่ย
ที่จริงก็คืออันนี้ชื่อหมู่บ้านนาใหม่เนาะแต่ว่ามันจะในกลุ่มของบ้านไตลื้อ
นาใหม่ ครับ
มันจะมีที่นี่มันจะมีนายางเหนือนายางใต้บ้านห้วยฮีดบ้านไตลื้อ
ครับ อ๋อ
และบ้านโจง
อ๋อที่เราเห็นนี่คือบ้านเขาจะเป็นแบบนี่คือบ้านดั้งเดิมใช่ไหม
ครับผมบ้านไตลื้อครับผม
อันนี้แต่ว่าจะเป็นหลังคาที่เป็นไม้ไผ่เนอะตีเป็นแฉกๆแฉกๆแล้วก็จะเป็นพื้นเนี้ย
ไม้ไผ่แต่ที่นี่เอิ้นไม้เฮียเนาะ
ไม้เฮี้ยเนาะ
เพราะว่าไม้ไผ่มันตระกูลไม้ไผ่มันเยอะไงมีไม้เฮียไม้ซอดไผ่บ้านบงหวงบงวานก็คือเป็นไม้ไผ่
อืม อืม คือแต่บ้านนี้มีเยอะไหมเพราะว่าเนี่ยถ้าที่ดูมันก็จะมีบ้านที่แปลงใหม่แล้วตรงนี้เก่าๆก็มีจะผสมผสานกันไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ครับ ครับผมอันนี้ก็ผสมผสานกันไปแต่ว่ามันก็ยังมีโซนของมันอยู่
เออ จะมีโซนที่เก่าๆแบบนี้อยู่แต่ราคานี่ก็เริ่มเปลี่ยนไปถ้าคนมีสตุ้งสตางค์หน่อยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องนี้หมดแล้วเนาะ
ครับ ทำบ้านใหม่ครับผม
ก้ำกึ่งอย่างเงี้ย ที่ว่าไม่ใช้ตะปูไม่ใช้อะไรนี่คือยังแบบดั้งเดิมอยู่ไหม
ยังแบบดั้งเดิมนี่ก็คือ
เนี่ ยดูเนี่ยเห็นป่ะดูก่อนนะ
รัดอันนี้เป็นลายรัดของมัน
เออเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือดั้งเดิมเลยเห็นไหม
ครับ
โอ้โหเนี่ยแต่ละตัวก็คือคล้ายๆซิลหรือซิมน่ะต่อเข้าไปเนี่ย
อ่า อืม
อันนี้คือไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่หมายถึงที่เอามาแขวนของแต่ว่าจริงๆแล้วคืออย่างนี้เลย เพื่อให้เรือเนี่ยตั้งได้เนี่ย
ที่ใต้ตะถุนล่างก็คือส่วนมากทุกๆครอบครัวนะจะมีกิจกรรมของผู้หญิง
อืม
ก็จะเป็นแม่สอนลูกลูกสอนแม่ก็ generation by generation ไป
อ๋อ
อ่า
ครับ ก็ดูแล้วยังคงวิถีดั้งเดิมอยู่ก็เป็นกลุ่มไตลื้ออย่างเงี้ยคือก็เป็นกลุ่มนี้ก็คือเขาก็ยังคงดั้งเดิมอยู่นะ
ครับผม
อนุรักษ์ไว้นะโอ้โหนี่ ไม้ดูไม้แผ่นดูเสาดูอะไรเนี่ยเอออันนี้อะไรอ่ะ วินโดว์นู่นอ่ะ
ไปทางเดียวอันนั้นเหรอ
เออ
อันนั้นน่าจะเป็นไอ้เขาอ่านห้อนข้าวอ่ะ ก็คือเอาเมล็ดข้าวไว้แล้วก็ไอ้สาไอ้เม็ด
พื้นร่อนให้มันไอ้ผงมันออก
ผมมันออกผมมันออก
อ๋ออย่างนั้นนะ นะโอ้โหนี่บ้านเก่าๆเต็มเลยนี่ก็ใช่นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นฝาผนังไม้ไผ่แล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ
อันนี้เป็นเล้าข้าวยุงข้าว
เออนะ ดูแล้วดีมากนะแต่ว่าเราไม่ได้มาบ้านนี้เราจะไปบ้านไหนอะตกลง
ครับ เราจะไปบ้านสบแจ่มแต
ก็คือเส้น่ทางที่ค้างไว้นะ
ผ่าน เส้นทางนี้ค้างไว้
ก็คือจะต้องไปข้างในอีกแต่ว่าผ่านหมู่บ้านพวกนี้เราก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าวิถีชีวิตตามรายทางยังมาเที่ยวได้อยู่
ครับผม ครับผมก็คือยังมาเที่ยวยังมาแวะได้อยู่เขาน่ารักครับผม
อืม เออ
ต้อนรับดี
ปกติบ้านสบแจ่มใครๆก็คิดว่าไปได้แต่ทางเรือ
ครับผม
แต่จริงมันมีทางรถซึ่งจะต้องเป็นเนี่ยคนท้องถิ่นได้พามา
รถวิบากเนาะรถวิบากแล้วก็รถออฟโรด
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้คือทางจะดีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติออกจากเส้นทางที่เป็นตัวที่ว่า วินโดว์บอกคือมันจะเป็นเส้นทางที่ผ่านเขื่อนใช่ไหม
ครับผม
มันจะเป็นเส้นทางแบบ ไม่ดีแล้ว
ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่
แบบที่เราไปทางเส้นนู้นนะที่เส้นศพคาอะไรเงี้ย
ครับผม แต่ลองไปดูว่าเราจะผ่านได้ไหม
เออนะเดี๋ยวลองดู
ก็น่าจะโอเคอยู่ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
ฝนไม่ตกน่าจะไปได้ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับเพราะว่ามันจะลำบากมากเพราะว่าเราเดินทางแล้วเรารู้สึกเราเหนื่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเรื่องราวการเดินทางกับผมแล้วก็วินโดว์ให้ดีนะครับ
ครับ ครับไป
ไป แม่กำลังปั่นไฟนะแม่เนาะเออ
ไม่เท่าปั่นป้ายเท่าสารเลยสารยังเนี่ย
เออสาร
สารอะไรพ่อเห็นสารอยู่ก็เลยลงมาโอ้ซุ้มไก่มันใหญ่จังอะพ่อ
ไก่โอ้ใหญ่มากเลยเนี่ย
เขา ไก่ปกกาปกเนกาไก่นี่
ลูกน้องเกล โดยมาแต่หลวงพระบางนนน้องเกล
เออพ่อเป็นลือเป็นบ่
มาตาย ตลาดมาขายตลาด
หรือ
อ๋อหรือ
น้ำบาก
เห็นพ่อเขาสารแล้วอยู่ก็เลยลงมาทำมันใหญ่มันใหญ่จังนึกว่าสารใส่หมู
นี่ครับ
ไม่ได้เนาะ นี่วินโดว์เข้าไปอยู่ข้างในไปเดี๋ยวหิ้วกลับบ้าน
โอ้ ใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
พ่อขายหรือว่าเอาใช้เองอะ
ขาย
ลูกเท่าไหร่
25,000
25,000ก็
85 90 บาท
90 บาทไม่ถึง100ครับโอ้โห
ครับผม
กี่วันได้ลูกหนึ่งอะพ่อ
เออมือนึงก็ได้
ได้ลูกหนึ่ง
เหลือลูกนึง
มือละลูกอ๋อมือละแปดประมาณว่า ทำอะไรได้ประมาณเกือบ 100
โอ้เก่งเนาะมือละอันเนี่ยมือละ
เออมือละอัน
ย่างเนาะ โอ้
แล้วใครมารับอะพ่อหรือว่าเขามาซื้อเอง
เขามาซื้อเองเขาสั่งนะ
เอาก็สั่งนะอ๋อพ่อทำได้เนาะ
เออเขาสั่งแล้วมันเอออยากได้ ทานเขา
อันนี้เขาน่าจะใส่ใกล้ไปขายหลายๆโต้เนาะพ่อเนาะ
เออได้ล่ะ
อ๋อ
หลายๆโต้
หลายตัวได้เขาฮอด30-40 โตคนเลย
โอ้วิถีชาวบ้านจริงๆอะ เนอะเพราะนี่เป็นหญ้าคาเลยอะไรเนี่ย
นี่อยากฆ่ามันออกตามแนวนี้นี่เบิ่งอันตัวนั้นนี่
อ๋อนะไหนพ่อ
เอออันต้มยำนี่นี่
อ๋อยอมยอมนี่นะ
มันออกตามแบบนั้น
เออ อยากฆ่า
อ๋อนะอ๋อ อืม
โอ้อันนี้บ่แม่นเฮือนเฮือนสองชั้นคือกันเนาะนี่เนาะ
เออ
เออไปดูข้างในคืออะไรนะ
มันอยู่นี่อยู่เฮือนนั่นน่ะฮอดอยู่แนวนี้ยิน
คักๆเนาะ อันนี้เอา
อ๋อ
อันนี้มันเย็นกว่า
โอ้บักยินเออ
บ้านอื่นนะ
เพราะว่าเออเย็นว่ะ
เออยิน
อืมเปเปิดกระสานนะพ่ออันนี้เป็นเฮือนเนาะ ข้างบนเนี้ยอ๋อเป็นบ้านเนาะอ๋อผมเป็นบ้านอะเนี่ยผมก็เป็นซุ้มข้างบนคือเป็นที่พักเนาะ
ครับผม
นอนได้พ่อขึ้นไปเบิ่งหน่อยได้ปะ ขึ้นไปเบิ่งหน่อยได้ปะ
พ่อขึ้นไปเบิ่งได้เลยบ่
ได้ได้
ได้ได้โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเนาะ
มาอีพ่อพาไปนิดนึงมา
เดี๋ยวพ่อพาไป
มาพ่อพาไปนิดนึง
คนไทยได้เนาะ
ไม่แล้ว อยากเห็นเบืองก็เออเรือเฮือนงามๆของคนลื้อหน่อยพ่อ
เออ
คุณลื่นนะเนาะ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นะพ่อดอกก็คืออ๋อ ก็เป็นที่นอนเนี่ยพ่อดอกอ๋อเป็นเฮือนเป็นเฮือนจริงด้วย
เพื่อน
เป็นเฮือนจริงๆด้วยพ่อโอ้
ลูกชายนอน
อ๋อเหรออ๋อผมก็นึกว่าเป็นหลังคาอ๋อพ่ออ๋อมันเป็นยางอ๋อได้แล้วพ่อ
นะ
โอ้เนี่ยมีที่เก็บของด้วยโอ้ยนะครับนึกว่าเป็นหลังคาเป็นเฮือนข้างบนนะครับเพราะว่าหลังคายาวมากเป็นแยกคา นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าพ่อขอบใจหลายเด้อ
เออโชคดี
โชคดีนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับเห็นบรรยากาศแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ชมนะครับเนี่ยจอดรถข้างทางแล้วก็ มาเก็บบรรยากาศนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปสบแจ่มกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่บอกเลยครับว่าเป็นหมู่บ้านที่
ครึ่งละครึ่งละ
อยู่ครึ่งทางระหว่างการเดินทางนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีตาดแลนะครับซึ่งมันจะมีโฮมสเตย์ด้านบนแต่ว่าเราไม่ได้แวะนะครับเราจะขับเลยไปเลย
ครับครึ่งทาง
นะครับเพราะว่าตรงนี้คือเป็นจุดผ่านเท่านั้น มีร้านค้าด้วยนี่แต่ว่าทางแคบมาก
ได้ ลองถามก็ได้เขาเฮ็ดแบบว่านักท่องเที่ยวมานะ หรือว่าเขาก็บ่ถาม
สบายดีถ้าจะไป ที่ไหนนะ
บ้านสบแจ่ม
สบแจ่มทางนี้บ่ สบแจ่มแม่นบ่
ฮะ
สบแจ่ม
มันสุมแจ่มอ้าวยังใกล้ๆพุ่น
โอเคขอบใจหลายเด้อ
ไปพุ่นยังใกล้ๆฮอด
รถยี่ไปฮอตบ่ ฮอตนะทางนี้
เออ
ทางลื่นบ่ถ้าฝนตกทางมื่นบ่
ทางแนวนี้แหละ
แถวนี้นะถึงสบแจ่มเลย
เออ
โอ้ยน้ำตาจะไหลดีใจจังเลย
เอ้า
ค่ะ ขอบใจเด้อข้าเบ้า
เข้าใจ
ขอบใจเด้อ ไปเว้ยไปเว้ย
เออไปดิ
อันนี้เอาไว้ละมีแนวทางที่จะไปถึงด้วยความสวัสดิภาพนะครับทุกคน บรรยากาศเส้นทางการเดินทางไปบ้านสบแจ่มครับจากหมู่บ้านที่เราได้ถามแล้วก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายท้ายเนี่ยที่ผมได้ถามเขามาครับเขาบอกว่าเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้ เป็นกรวดนะครับแล้วก็เป็นทางขึ้นเขาโค้งไปโค้งมาแต่ว่า
ทางเล็ก
ทางเล็กแล้วก็รถสวนแทบไม่มีเลยมีมอเตอร์ไซค์สวนมาคันเดียวจริงๆจากเส้นทางบ้านสุดท้ายแต่ว่ายังมี เสาไฟอยู่นะครับ บีบแกก่อนเวลาเลี้ยวครับกลัวชาวบ้านจะขับรถลงมาเนี่ย
ทางโคตรโค้งเลย
ทางก็จะโค้งชันแล้วขึ้นเขาลงเขามาหลายลูกแล้วครับ เวลาการเดินทางนะครับที่เราจะเดินทางในนี้ก็คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับเพราะทางจะลื่นๆเพราะจะกวดนี่แหละนะครับเนี่ย นะแล้วเราก็ไม่มีอะไรไม่มีสัญญาณโทรศัพท์บอกก่อนเลย อันนี้คือเส้นทางที่ว่า ยังไม่ถึงตัวบริเวณโซนที่เป็นเขื่อนนะครับ เดี๋ยวจากเส้นทางที่เป็นเขื่อนอ่ะเราจะต้องไปอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเราก็ จะได้เดินทางที่ก็เป็นเส้นทางที่เราต้องมาเซอร์เวย์ทีเพราะมันไกลมาก ผมขับรถมานานผมก็รู้สึกว่าเอ้ย เงียบกริบไม่มีร้านค้าเลย ก็รู้สึกว่าต้องขับด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆขับรถก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปเจอบนเส้นทางการทางที่ผมจะถ่ายทอดทุกคนได้ชมนะครับขับรถมานี่โคตรละมันเลยครับ รถส่วนทางนับได้เลยครับ
สามคัน
3 คันมอเตอร์ไซค์2รถไอ้คล้ายๆรถ6 ล้อคันหนึ่งนะนับรวมดูแล้วนะจนตอนนี้คือมันจะมาถึงคล้ายๆกับประตูอะไรสักอย่างคล้ายๆกับของคนจีนสร้างเป็นเขื่อนหรืออะไรไม่แน่ใจแล้วก็มีบ้านที่อยู่ตามริมเขาเนี่ยไม่รู้เป็นร้านค้าหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวคงได้เห็น เขื่อนใกล้ยังอ่ะวินโดว์ ใกล้เขื่อนยัง
ครับ
ใกล้เขื่อนหรือยัง
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วนะ
ครับผมเขื่อนไฟฟ้าน้ำอู3นี่นะ
นี่โอ้ดูทาง มันขี้วัวหรือว่าอะไร
ขี้ควายขี้งัวหมดเลย
มันเป็นขี้ควายวะควายมันนอนนะ
เออขี้วัวขี้ควายมานอน
ดูซ้ายมือครับโน่นนี่บรรยากาศของแม่น้ำอูนะครับแล้วก็เป็นตรงนี้เป็นเขื่อนใช่ไหม
ครับ
วินโดโอ้เขื่อนนะครับ
เขื่อน น้ำแม่น้ำอู3
เปิดกระจกมาใครมาที่นี่จะแบบมีไฮไลท์ตรงขี้วัวเนี่ยหอมมากเลยดูพื้นดูพื้น
ขี้วัวขี้ควายเยอะ
เออนี่
ตอนคืนขี้วัวงัวควายเขามานอน
อ๋อนี่นอนบนนี้นะ
เพราะว่ามัน
อ๋อ
อันนั้นไงมันอุ่นไง
เออใช่นะ เนี่ย นะ เดี๋ยวเราไปทางไหนอะตรงไป
ครับตรงไปเลย
นะเดี๋ยวเราตรงไปครับเดี๋ยวจะออกไปเส้นบ้านสบแจ่มนะครับนะเดี๋ย
ครับ
วยังไงใครสนใจเดี๋ยวผมจะให้วินโดว์ให้ข้อมูลรับรองว่าคนจะมาเที่ยวบ้านสบแจ่มแบบสุดมากเพราะว่าวินโดว์บอกว่า เดี๋ยวจะมาทางรถ จะมาทางมอเตอร์ไซค์แบบเอามอเตอร์ไซค์ลงเรือแล้วก็เดี๋ยว เอาขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปทางเมืองงอยแบบว่าไม่ต้องกลับเส้นเดิมแล้วบนรูปได้เลยนะแบบจัดแบบเส้น adventure นะเดี๋ยวเราจะออกไปเส้นทางที่บ้านสบแจ่มเป็นเส้นทางนี้นะครับซึ่งจะขับไปตามเส้นทางน้ำอูนะครับไหลลงไปด้านล่างนะครับก็คือมันจะไปเจอบ้านสบแจ่มนะครับเนี่ย ก็จะเป็นเส้นทางแบบเดิมที่ขับมาครับจะขึ้นเขาลงเขาอะไรเนี่ยคือแบบโหดมาก ก็ไกลไหมวินโดว์จากตรงนี้ไปคิดว่า
2 โล
2 โลก็ไม่ไกลแล้วนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณโซนที่เป็นหน้าผาบ้านสบแจ่มนะครับตรงนู้นใช่ไหมวินโดว์
ครับหน้าผาสีขาว
อ๋อ สีขาวนะครับตรงนู้นนะเห็นไหมตรง
แต่ไอ้เขาขุดนี่ไม่ใช่นะเขาขุดหิน
ริมน้ำมู ตรงนี้ไม่ใช่นะครับไอ้ตรงที่ตรงนี้ไม่ใช่นะ
อืม ครับ
เป็นไงครับเห็นไหมตรงนี้คือบ้านสบแจ่มเราเห็นแล้วนะครับคือเชื่อไหมครับว่าเรา
ใกล้แล้ว
ขับรถมาถึงแล้วก็ใกล้แล้วด้วยนะครับเมื่อกี้เราชี้ ไกลๆคือผาขาวๆตรงนี้ครับเห็นไหมจะอยู่ใต้เนี่ยตรง
ใต้ผา
บ้านสบแจ่มอยู่ใต้ผาเนี่ยนะครับแต่จริงมันมีอีกหนึ่งหมู่บ้านครับวินโดว์บอกว่าหาดสะเพยอยู่เลี้ยวขวาตรงไหน
หาดสะเพย ขวามือนี่ขวามือนี่นี่เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละอยู่ใต้ๆนี่เอง
ตรงนี้นะแต่ อยู่ใต้แต่เราไม่เห็นแต่ว่าทางลงจะมีต่างหาก
ครับผม
เราอาจจะไม่ได้มานะครับเราจะไปบ้านสบแจ่มบ้านเดียวเพราะว่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่มีหัตถกรรมพวกการทอผ้าแล้วก็นักท่องเที่ยวนิยมแวะมานะเราจะไปกันตรงนี้กันนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องราวในหมู่บ้านกันแล้วก็เดี๋ยวจะกลับนะมีเอารถจะลงเรือไหมเนี่ยอยากเอารถลงเรือมากเลย ถ้าจะไปได้ครับมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะ
อืม
ถ้ารถยนต์นี่คือรอไปก่อนแล้วก็ทางเดี๋ยวอ้อมภูเขาเนี่ยไปลงทางนู้นนะครับ
ครับ
ต้องระวังเลย ดูเส้นทางหน่อยหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงโอ้โหดูด้านหน้าดูด้านหน้า นู่นเห็นน้ำอูด้านล่างครับนะ ต้องระวังขับช้าๆนะครับลื่นนะเนี่ย ค่อยๆไปนะครับเป็นโค้งด้วย โอ้ดูวิวนี้ บ้านอะไรนะสะเพยนะ
หาดสะเพย
นู่นทางสะเพยนู่นเข้าสู่หมู่บ้านสบแจ่มแล้วนะครับทุกคนก็เป็นหมู่บ้านที่ ตั้ง
อันนี้จะขวามือจะเป็นโรงเรียนครับผม
ใหม่ อ๋อโรงเรียนบ้านสบแจ่มนะ
โรงเรียนอยู่หัวบ้านสุดนะโรงเรียนแล้วก็วัดครับผม
อ๋อนี่นะ อ๋อมีวัดด้วยนะ
ครับ
เลี้ยวขวานี่เข้าหมู่บ้านแล้วมั้ง
ครับผม กำลังจะเข้าหมู่บ้านแล้วครับ
นี่ดูทางเข้าหมู่บ้านใครจะไปเชื่อว่าเนี่ยทัวร์ขับรถมาบ้านสบแจ่ม
เออ
นักท่องเที่ยวไทยเห็นยังงงเลยอ้าวทำไมนั่งเรือมาแน่ทัวร์ขับรถยนต์มาเอามันก็ต้องมีสเต็ปเทพจริงว่ะ
<laughs>
ขายของตั้งแต่ตอนทางเข้าเลยต้องหาที่จอดรถเอาไปจอดด้านในได้ไหมอ่ะ
ครับ จอด้านในจอด้านใน
มันเป็นทางรถน่าจะมีรถเข้าออกแหละเนี่ย
ได้ผมยังค่อยไปเลยค่อยไปเลย
นี่เดี๋ยวไปจอดท่าเรือเดี๋ยวคนไทยเห็นอ้าวรถไทยมายังไงวะเนี่ย
เออ
แต่วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับก็อาจจะน้อยนิดนึง นี่ถึงแล้วบ้านสบแจ่ม แต่ผมจะไปจอดริมน้ำอูแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆเก็บเป็นเรื่องราวการทางของการเดินทางมาแบบสุดๆของผมนะครับ โอ้โหวิวในเมืองงอนี่แหลมมากนี่แม่กำลังปั่นได้นะครับปั่นใหม่ปั่นใหม่ สบายดี อันนี้เขาเป็นคนขมุไหมเนาะหรือคนลาวลุ่ม
บอกคนลื้อคนลาวลุ่มแล้วก็ลื้อ
อ๋ออย่างนี้น่าจะเป็นลือเนาะ
อืม
ก็มีปนกันเนาะ
แต่ก่อนก็เป็นลื้อเนาะลื้อกับลาวแต่ว่าส่วนมากคนลื้อเขาจะไปอยู่กลุ่มในกลุ่มเขาอ่ะ
ก็คืออยู่เป็นพูดภาษาเดียวกันอยู่กลุ่มเดียวกัน
ครับครับแล้วจากนั้นก็มีลาวผสมแล้วก็ขมุเข้ามา
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะขับรถเราถึงบ้านสบแจ่มนะเนี่ยครั้งแรกจริงๆ
แต่คือว่าใครจะมาต้องได้ผ่านทัวร์หรือว่าเจ้าหน้าที่เนาะเพราะว่าไม่งั้นก็ไม่มาไม่ได้เนาะ
เออ เดี๋ยว ได้เดี๋ยวผมจะให้วินโดว์ให้ข้อมูลดีกว่าตอนแล้วก็ฝากไว้ใครมาเที่ยวมาเที่ยวได้ขับรถมาไปผมได้มอเตอร์ไซค์มาก็ได้มอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดขี้เกียจมานะคือเอาลงเรือกลับไปก็ได้เดี๋ยววินโดว์ไปให้ข้อมูลตรงบริเวณตรงนู้นดีกว่าเนอะ
ครับผม ครับ ครับ
ตรงบริเวณโซนที่เป็นท่าเรือดีกว่าเดี๋ยวใครมาใครเห็นก็เอ้ยมีรถไถมาด้วยมาจอดมาสบแจ่มจะได้แบบ อาหารไง
ครับอันนี้เราจะกินทานข้าวกับวันในบ้านนี่ครับผม
มีเกสต์เฮาส์เนาะอ๋อในบ้าน
เอานี่ไอ้สุกมาอย่าง
สวัสดีครับ เอาไกด์มาส่งครับ เอาไกด์มาส่ง
สบายดีพ่อ เขาโทรหาเจ้าแล้วเนาะ เจ้านายจะไปกินข้าวซอยนำ สุกมาอย่างสุก
ได้พ่อ
กลับมื้อนี้แหละไปนำวะ เออ เดี๋ยวจีเก็บเงินตำรวจแหละนี่เป็นตำรวจท่องเที่ยวนะของน้องเขียวครับผมนี่เป็นเพื่อนผม
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวจะเก็บเงินไอ้ตำรวจก่อน
โอเคจอดรถก่อนนะครับ
เดี๋ยวกินข้าวกันเชียวไปกินข้าวด้วยกัน
เอาไปกินข้าว
โอเคมา ขวานี่ขวานี่
จอดนี้นะครับเดี๋ยวไปลงไปกินข้าวกันนะครับ มาดูบรรยากาศในบ้านสบแจ่มนะครับผมไม่ได้มาหลายต่อหลายปีครับก็มาเจอบรรยากาศไม่เปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านสบแจ่มเนี่ยคือกำลังตำหูกเห็นไหมครับเนี่ย ก็คือทำเพื่อใช้จริงแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่าย นำไปเป็นของฝากหรือแม้กระทั่งเอาไปใส่เองก็ได้นะ อันนี้คุณแม่เขากำลังทำการทออันนี้เขาเรียกว่าทอใช่ไหมหรือว่าตำหูเป็นบ่
อืมจำฮูก
อันนี้เป็นลายของคนอะไรอ่ะคนอีกอย่างนะแม่ คนลาวลุ่มแล้วคนอะไรที่ลายที่แม่ทำ
อันลายคนลาวหลุม
อ๋อลาวลุ่มนะแม่เนาะ
เจ้า
อันนี้ถ้าทำเสร็จขายผืนเท่าใดแม่
ถือ400,000
ผืน400,000ครับตีเป็นเงินก็800กว่า900เนี่ยนะครับก็ จะเป็นบรรยากาศวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในพื้นที่นี้จริงๆนะ อาหารหลักของคนบ้านสบแจ่มบ่ <laughs> ตำส้ม
ไป เอาอันนี้
ตำส้มสูตรรวมมิตรนะครับ
ตำส้มโบราณ
นี่แจกของแก้มตำส้มครับนี่
ใจเด้อ
คันพ่อได้เบาเราส่งคืน ไอ้ส่งคืนเลยจะเอาเนี่ย
ส่งคืนเลยแต่ว่าหน่วย
ว้า พูดลูกอันบาอันนั้นเอามันทุกเรียน
โอ้ยแซ่บจริงครับหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
อันนี้กลางวันได้ไปทำไร่ทำนาบ่
ลูกกระสุนตี
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อ๋อไปไรเนาะ
เออพูดมาได้ อันคิดว่ามันด้วยอย่าง
ว่างๆก็มากินข้าวด้วยกันเนาะกินข้าวนำกัน ดูครับเนี่ยบรรยากาศแบบบ้านๆเลยครับเรียบง่ายครับกินข้าวก็แบบนี้เลย อันนี้ต้มอย่างอ่ะเอ้ยในหม้ออ่ะ
ต้มผักโน
ต้มหน่อเนาะ
ไม่แหละ
เบิ่งจักหน่อยแน่
จะได้บนเบอร์ไหม
ไป
จะได้เปิดบ่เปิดแม่เปิดแม่ได้
วิดีโอ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
เออเอาอันนั้นคีบเดี๋ยวนะโอ้มือหนึ่งมือสองต้องคีบเดี๋ยวนะ
เออนี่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 
ต้ม
โอ้ เอาข้าวต้มนี่ไม่ใช่หน่อนี่
อันนี้เด้
นี่เป็นโนอันนี้
มันนอก
อ๋อ
มาก็ปืดไหม
อ๋อเบิ่งหน่อยเด้ออ๋อต้มหน่อเนาะอ๋อ
เออ ต้มนอ
อันนี้ต้มไข่ต้มกินเนี่ย
ต้มบาสี
กิน
อ๋อบาสีเนาะ
ยายลูกยายหลานไปบ้านนี่คนนั้นคนนั้น
เออ
อ๋อ
ยายคนในบ้านกิน
อ๋อครับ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 ใจอะไรเด้อ อันนี้เท่าใด
15,000 กีบ
15,000 กีบที่ข้อมือค่อยเท่าใด
10,000 กีบ
จ่ายตังค์หรือยัง
จ่ายแล้ว
ถ้ายังไม่จ่ายเจ้าต้องตามไปเอาที่ประเทศไทยนะเออบอกให้คนมาเที่ยวที่บ้านสบแจ่มเยอะๆหน่อยดิ
ใจเด้อ ให้อันบ่ให้ต่างประเทศมาอันเที่ยวประเทศไทยประเทศลาวเฮาหลายๆเด้
เออแวะมาบ้านสบแจ่มด้วยเด้อ
อ มาเที่ยวบ้านสบแจ่มหลายๆเด้
เอ
อ
อนะ สบายดีแม่ เฮ็ดอย่างครับ ปั่นฝ้ายเนาะ
ปั่นฝ้าย
ปั่นฝ้ายครับแม่กำลังปั่นฝ้ายอยู่ มีสัตว์เลี้ยงตัวน้อยมาใกล้ด้วยครับ
เป็นแห้งเลย
เดี๋ยวสาวเขาจะมัดมือให้ผมไว้นะครับวินโดว์สนใจจะมัดมือไหม
โอ้ยอะไรเจ้าอยู่นี่แล้วเจ้าน่ะ
พี่จะมัดทุกบ้านเลย
ไป แต่อะไรพวกเราหลายใจ
ใจเดียวอันนี้คืออุดหนุนน้องเขา มันอย่างนี้เดี๋ยวค่อยก็หนีหรอกเจ้าต้องมาแน่นๆเขาจะได้ไม่หนีไปจากเจ้าไงเจ้าชื่อหยาง น้องแก้ว ค่อยเติมให้ แก้วตาดวงใจได้ปะ ได้ปะ อันเท่าไหร่นะ10,000เดี๋ยวค่อยฮะ ไม่เป็นหยัง คอยเจ้า20,000ปีหน้าเขาจะมาหาเจ้าใหม่
จำไว้10,000เราจำไว้ปีหน้ามาละมัดจำไว้
เดี๋ยวเขาจะมาทวงคืน เราหยอกหยอกให้ไม่เท่าให้ไม่เท่า นะไม่เท่าขอบใจหน่อยเด้อ
บ้านให้ไม่เท่า
ไปแล้วเว้ย สาวบ้านข้อมือทุกบ้านเลยเลือกบ้านไม่ถูกเดี๋ยวบอกแล้วว่ามีแต่สาวบ้านให้เนี่ย
เอ้ยคนหล่อเลยไม่ได้เลย
ทำใจลำบากคนหน้าตาดีก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยตายพี่เดสกาหนีไป
วิดีโอดูเป็นตัวอย่าง ไปดีกว่าวิดีโอมาเล่นกับบ้านแล้วไปครับตามไปดูเกสต์เฮาส์โอ้โหสวยมาก
ไป ก่อนหน้าเคสเฮามีไอ้หมากเงาะเนาะเงาะเขาปลูกธรรมชาติกินได้เขาว่ากินได้อร่อย
มังเงาะ กินได้ถ้ามันสุกแล้ว ลูกมันยังน้อยอ่ะ
ปิดเลย ปิดเลยสุกเลยนี่กินได้
โอ้ลูกใหญ่มากเลย <laughs> บินโดชิมเบิง
อร่อยแซ่บ
ชอบทำหน้าเหมือนพี่บี้อ่ะ จะเรียกพี่บี้อยู่เรื่อยเลย <laughs> อันนี้คือเท่าไหร่วินโด
ฮะ
ขึ้นเท่าไหร่
อันนี้คือละแสน
แสนก็ไม่แพงนะ
แต่เขามีห้องน้ำในเนาะ
อ๋อ
แต่ไอ้อันหนึ่งไม่มีห้องน้ำในก็คือคืนละ70-80
มีนักท่องเที่ยวเนี่ยรองเท้าเต็มเลย ไม่กวนดีกว่ามาดูบริเวณรอบๆพอนะครับพอดีที่พักเต็ม นะ <laughs> ครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมาก็คือต้องจองก่อนแล้วถ้าเกิดจองได้ค่ะ
น้ำวิวแบบนี้นะ
เนี่ยจะเห็นวิวตรงนี้นะครับเห็นไหม ไปชมวิวตรงนี้เป็นร้านอาหารเป็นปะ
ครับ
อ๋อเวลานักท่องเที่ยวมาก็คือตรงนี้มีร้านอาหารต้อนรับเนาะ งามแพง
อาหารก็แบบลาวๆเด้อไม่ใช่บ่มีข้าวจี่บ่มีขนมปัง
ก็แบบเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ
เดี๋ยวที่ในเมือง ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้เนาะหรือว่าคนไทยเรียกข้าวสวยเนาะ
ครับ
กินกับไอ้พวก คั่วไข่แกงผักหรือว่าคั่วผักของแบบบ้านๆ
นะ นี่โอ้ลมเย็นนะเนี่ย วิวงามเดินลงเล่นได้นะเป็นเนินเนี่ยเนินภูเขาอยู่ย่าเนี่ยโอ้
ได้
สวยครับนะ ที่พักก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ก็มีคนพักไม่เป็นไรนะครับไว้มาพักเองก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูคราวหน้า นะ
เอาไปมันบดสินได้ไป
กินข้าวอะไรก็ได้อยู่มีหมูกระทะด้วยแต่ว่าต้องโทรมาจองก่อน
ครับ
เพราะเขาต้องไปเอาหมูจากในตัวนู่นน้องเขียวนะครับ นะเดี๋ยวไปให้ วินโดว์ฝากข้อมูลการเดินทางมาด้วยรถดีกว่าเผื่อใครสนใจเดี๋ยวก็จะได้ ขี่รถมาแบบ adventure ได้เนอะ
ครับ สมมุติว่าอันอยู่บ้านเฮานี่น่ะมันซื้อกับบ้านหยังไปอยู่พุ่นน่ะคันว่าออกบ้านทางรถพุ่นน่ะ
ไปทางนี้ซื้อออกไปทางรถนี่ก็มันซื้ออยู่บ้านห้วยกอก
บ้านห้วยกองนั้นโอ้บ้านที่เฮาถามอันว่ามีตาดมาแม่นมีผู้เฒ่าแม่เฒ่านั่นแหละ
ที่ผู้หญิงนั้น
เออ
พี่ถามว่า
จะไปบ้านสบแจ่ม
เออเขาบอกเขาชี้นู้นทำได้ไงนะ
อยู่ไหน โอ้อันนี้มันโค้ง
โอ้คืออยู่ตรงนี้เอง
โค้งโค้งหลายโค้งหลาย
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าเดินตรงนี้ไปก็คือถึงนั่นเลย
นั่นน่ะไปทางนี้นะเขาย่างไปทางนี้กับพอดีแมนอยู่ห้วยกอกเลย
ป้าโถ
บ้านห้วยกองบ้าน ผู้หญิงที่บอกว่านู่นนั่นแหละ
เราอยู่คนละฟากของเส้นทางที่มาคือเขาชี้มานี่คืออ้อมภูเขาหลายแล้วอ้อมเขื่อนมาถึงเนี่ยโอ้แสดงว่าเราต้องขับไกลอีกมากกว่าจะไปถึงตรงนั้น
ครับผม โค้งโค้ง
ป้าโถ โอ้ไม่มีบริการเอารถลงเรือข้ามไปใช่ไหม
บ่มีนะ
ไม่มีนะ
<laughs> บ่มีเส้นทางไปเลยมีแต่ทาง้ย่างอย่างเดียวแล้ว
โอ ยเราย่างอย่างเดียวครับไม่มีเส้นทางรถด้วยอ่ะ
นะ
เราต้องวนอ้อมไปอย่างนี้เนาะ
แม่นละ
ป้าโถ
ย่างประมาณจักชั่วโมงคันย่าง
ย่างนี่ประมาณ2ชั่วโมงปลายเลยหรือ 3ชั่วโมงเลย้
โอ
โอ้มันก็บ่ไกลเด้
ขนาดคนที่เนี่ยยังพูดอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเราอ่ะอาจจะ4-5 ชั่วโมงก็ได้เพราะเราเป็นคนทั่วๆไปไงมันจะ
ครับ
ได้ขึ้นภูได้สินะขึ้นภูแล้วก็ลงย่างไปตามห้วยได้
โอ้ 5 ชั่วโมงพอจบ
เขาก็จะมีอันนั้นเนาะเขาก็จะมีให้มีอันอยู่ทางฝั่งนั้นด้วยเนาะ
เราพวกเรา
แม่นนะก็มันติดกันนะชายแดนติดกัน
ติดกันเนาะ โอ้
เขาเจ้ามาเฮ็ดไร่
ป้าโจ เออรู้แล้วเราต้องกลับอีกไกลฉะนั้นพักสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยกลับดีกว่า โอเคครับ
ในป่าดงไพร
เดี๋ยวผมจะให้ Windows ฝากละเอียดการมาเที่ยวที่นี่หน่อยว่าที่เนี่ยมาเที่ยวได้กี่ทาง
โอเคเนาะ
ครับ
หมู่บ้านสบแจ่มแต่ก่อนก็มาเที่ยวได้แค่ทางเดียวทางเรือเนาะแต่ปัจจุบันเขาจะเปิดมาทางรถได้แล้วเนาะแต่ว่าต้องผ่านทัวร์เพราะว่าผ่านทางเจ้าหน้าที่เขาจะไม่ให้เข้าด่านเนาะ
อ่า อืม อืม
ต้องผ่านทัวร์ครับผม
มันจะมีตรงช่วงที่ว่าเป็นรอยต่อระหว่างเขื่อน
ครับ
ซึ่งจะมีคนที่ดูแลเขื่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคนท้องถิ่นมาเลย
ครับ
คนพื้นที่มาเขาไม่ให้เข้านะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรแต่ถ้าเกิดมีคนนำทางมามีทัวร์มาเนี่ยคือมันจะง่ายไง
ครับ ครับ ครับ
นะมันก็จะสะดวกสบาย
ครับ
มาไม่ยากแล้วก็เส้นทางนี่คือลุยๆแบบ adventure
ครับผมคือสามารถ
เข้าทางเราเลย
มาทางรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ได้แต่ก็ต้องได้ผ่านทัวร์เพราะว่าเราจะแจ้งว่าจะมาทางรถยนต์ได้อย่างไรเนาะหรือว่าจะผ่านทางเรือเนาะ
เออ เออ เออ
จากหนองเขียวมานี่หรือว่าเมืองงอยมานี่ก็ได้เนาะ
เออ เออ
หรือว่าจะถ้าสมมุติว่าอยากขี่เป็นลูปเนาะก็คือหนองเขียวเมืองงอยแล้วก็
เออ
ขึ้นเรือเนาะเอารถยนต์ขึ้นเรือ
เอา รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือ
เออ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 
ถ้ารถยนต์ขึ้นเรือแล้วผมจะขึ้นวันนี้
ครับขึ้นมานี่ได้แล้วก็
ขึ้นมอเตอร์ไซค์
ลกไป
เออนั่นแหละได้เออแต่ก็ฝากนี่หนองเขียว adventure ที่เจ้าแรกของหนองเขียว
ครับผม
ใส่ลุย
สายลุยสาย adventure ครับผม
สุดยอดแน่นอน
อันนี้เป็นหมู่บ้านนะ
นะ เออนี่ตัวบ้านนะครับก็มีคนมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยนะ
หมู่บ้านสวย ครับ
นะเดี๋ยวว่าคือเราเป็นแบบสาย adventure ไงเราต้องเอารถยนต์มาให้ถึงอ่ะนี่
อันนี้เป็นรถคันแรกของเมืองไทยเนาะที่มาเนาะ
นี่ ม้วน
7171
แทงหวย
นครปฐมทองหัว <laughs>
ถูกมาแล้วหลายรอบจะถูกอีกรอบหนึ่งก็คราวนี้แหละ
โอเคเนาะเป็นคันแรกที่มานี่ได้
ขอบคุณมากเลย ใช่เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
ครับผม
ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับ พวกเรานะครับทีมงานหนองเขียวเอเวนเจอร์
ครับผมไป
มันก็คือที่มาประสบการณ์ชนเผ่าชีวิต มันก็คือที่มาประสบการณ์ชนเผ่า ชีวิต